สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พาทุกคนมาอยู่ โกดังสินค้านะครับผม เป็นโกดังเก็บ สินค้าในส่วนของแผ่นกันกระแทกนะครับผม พิกัดตรงนี้ก็อยู่ในเขตบางบัวทองนะครับผม เขาเรียกว่าเลียบคลองถนนนะครับ เขตบางบัวทองนะครับ วันนี้เราก็มาจัดเซตอุปกรณ์กล้อง วงจรปิดนะครับ ให้ลูกค้านะครับ เป็นชุดประหยัดนะครับผม ก็จำนวนกล้องก็เป็นกล้อง ของต้าหัวนะครับสองล้านพิกเซลนะครับ จำนวนสี่ตัวนะครับทุกคน ตัวนี้เป็นชุดประหยัดนะครับผม ราคาย่อมเยานะครับ อันนี้เราก็ ติดตั้ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวพาทุกคนไปดูในตำแหน่งที่เราติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะครับผม ตัวแรกนะครับผมเป็นพื้นที่ ด้านหน้าโกดังนะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปดูนะครับ พื้นที่โกดังจอดรถนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับกล้องตัวที่หนึ่งนะครับ เพื่อจะส่อง ภาพ ไปด้านในนะครับทุกคน แล้วก็พื้นที่จอดรถนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวที่หนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ รอบๆด้านหน้าโกดังนะครับกล้องตัวที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกล้องตัวที่สองและตัวที่สามนะครับ ก็ ตัวที่สองที่สาม ก็จะเป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับ กล้องตัว ที่สองด้านในก็เป็นตัวที่สามนะครับตัวที่สองก็จะ ส่อง ไปถนนด้านขาเข้ามานะครับผมตรงนู้นนะครับ ก็จะมุมภาพมุมภาพนี้ ตามที่ เห็นในคลิปนะครับ ก็จะส่อง ย้อน ขาทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ โอเคตัวนี้เป็นด้านหน้าโกดังนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามตัวนี้ก็จะส่อง เข้าไปด้านใน โกดังตรงนี้นะครับ ในพื้นที่ ด้านใน ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดู ตัวที่สาม
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถามเพื่อนก่อน แต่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 พี่ออนมาทำได้ใช่ไหมหรือว่าหรือว่ากักตัวก่อนหรือว่ายังไงอ่ะ
ตัวนี้เป็นตัว ที่สามครับทุกคน เพื่อจะส่องออกไป
ได้
ด้านนอกนะครับด้านนอกตรงนี้นะครับ
ได้งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวเราให้ดูก็ได้ครับน่าจะเข้าใจพี่ออนอยู่อยู่จนกว่าติดตามที่สุด
ตัวนี้เป็นออฟฟิศนะครับ ตัวที่สาม โอเคครับ หลังจากเราเซตระบบเรียบร้อยนะครับ ดาวน์โหลดแอปนะครับผม ดูออนไลน์ผ่านมือถือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็เก็บอุปกรณ์ ส่งงานลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เก็บอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวพาทุกคน ไปดูรอบๆ โกดังนะครับ อันนี้ ทีมช่างของเรานะครับรอ เคลียร์บิลกับลูกค้านะครับผม เราก็จะ กลับออฟฟิศนะครับ ตอนนี้ภาพบรรยากาศข้างในโกดังนะครับ โกดังเก็บสินค้า อันนี้เป็นพื้นที่ด้านนอกนะครับผม โอเคนะครับผม ก่อนจบคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ